ดีไซน์วิลเลจจับมือ BREWAVE ชวนเช็คอินแฮงเอาท์จัดงาน FRIYAY Night ปาร์ตี้สุดชิค วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมากันที่ BREWAVE แหล่ง hangout ย่านรัชดากันค่ะ ที่ดีไซน์วิลเลจโดยได้จัดกิจกรรม FRIYAY Night ชาร์จพลังความสุขให้กับทุกคนสำหรับ BREWAVE เป็นร้านอาหารเครื่องดื่มค่ะ ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น นอกจากนี้ยังมีดนตรีสดที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มวัยทำงาน ภายในงานยังได้ลุคชาญวิทย์พร้อมด้วยรุ้งลาวัลย์และเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาร่วมเปิดประสบการณ์เช็คอินปาร์ตี้ที่ BREWAVE กันค่ะสำหรับใครที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์ hangout สุดชิคก็สามารถมากันได้ที่ BREWAVE ชั้น 2 ดีไซน์วิลเลจรัชดากันค่ะ
ก็ขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานกิจกรรม FRIYAY Night ในครั้งนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ ดีไซน์วิลเลจนะครับที่ เห็นความสำคัญของร้าน BREWAVE นะครับร้านเรานะครับเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นนะครับ แล้วก็ความพิเศษของกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ก็มีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่ สุดพิเศษนะครับรอรับทุกท่านนะครับ แล้วก็มีดนตรี line up ตลอดทั้งคืนนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับก็จะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับในบริเวณรัชดาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ เพื่อที่ให้เราเป็นแหล่ง hang out แล้วก็แหล่งสังสรรค์กิจกรรม หลังเลิกงานนะครับ แล้วก็หรือเป็นแหล่งพบปะเพื่อนฝูง นะครับของชาวรัชดาแล้วก็บริเวณใกล้เคียงทุกท่านนะครับครับผมก็ร้านเรานะครับมีเป็นร้าน brewpub ที่มีคราฟต์เบียร์ที่เราผลิตเอง หลากหลายประเภท หลากหลายสไตล์นะครับ แล้วก็มีอาหารที่อร่อยที่เป็นการยอมรับของ ลูกค้าทั่วไปนะครับผมแล้วก็เรามีดนตรีสด ทุกวันเล่นทุกวันทั้งคืนนะครับผมก็ขอฝากร้าน BREWAVE ไว้ด้วยนะครับ ใช่ครับเป็นกลุ่มวัยทำงานเลยครับก็ร้านของเรานะครับเป็นเครื่องดื่มเป็นแอลกอฮอล์ครับเป็นเบียร์นะครับ ก็ต้องสำหรับ ลูกค้าที่แบบว่า โตแล้วนิดนึงอะครับก็เลยต้องเจาะกลุ่มคนทำงานก็ BREWAVE รัชดานะครับอยู่ตั้งอยู่ที่ชั้น 2 นะครับของอาคารดีไซน์วิลเลจรัชดานะครับ การเดินทางสะดวกนะครับ มีทั้ง MRT นะครับ แล้วก็สามารถขับรถมาจอดเองได้ที่จอดรถกว้างขวางมากมายเลยครับผมการเดินทางสะดวกมากนะครับ สถานที่สวยงาม แล้วก็ฝากไว้หน่อยนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับตอนนี้ร้านเรานะครับมีโปรโมชั่นนะครับ Happy Lunch นะครับก็คือทานอาหารกับเราตอน 11 โมงจนถึง 4 โมงเย็นนะครับได้ลดราคาพิเศษ 30%นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น จะเป็น Happy Hour นะครับ 5 โมงถึง 6 โมงเย็นลดราคาเครื่องดื่ม 30%เช่นกันครับผม ยังไงก็ฝากร้าน BREWAVE ด้วยนะครับ